สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีกุมทุกท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ ประจำเดือนสิงหาคม นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ เรือนของราศีกุมนะครับ หรือหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ยก็สามารถอ้างอิงได้จากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือชาวราศีกุม นะก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เช่นกัน นะครับ และก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์นะครับกับผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจเป็นแรงใจสนับสนุนให้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับชาวกุมในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับในช่วงที่ผ่านมาจะจบลงหรือว่ามีการทุเลาเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวกับคนในที่ทำงานหรือว่าแม้แต่กับคู่ครองเองก็ตาม เพราะว่าดาวพระอาทิตย์คู่ครองปัตตนีนั้นโคจรเข้ามาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนอริแล้วก็มีพระเสาร์เจ้าเรือนวินาศเล็งใส่อีกนะครับในช่วง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนพระราหูดาววาสนาก็เป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนธาตุไฟแถมก็อยู่คู่กันกับพระอังคารซึ่งเป็นคู่ธาตุอีก โอ้ยหัวร้อนกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ มฤตยูที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุอีกกรกฎาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าชาวกุมหลายคู่หลายบ้านเลยนะครับ เปิดศึกชนกันเป็นว่าเล่นเลยนะ หรืออย่างน้อยก็ต้องมีการคว่ำบาตรกันบ้างละผมว่านะครับ แต่พอเข้ามาสิงหาคมนะพระอังคารย้ายออกจากพระราหูซึ่งเป็นดาววาสนาอย่างที่ได้บอกทำให้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนึกคิด มันจะเบาลงนะมีเหตุผลมากขึ้นถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ความขัดแย้งต่างๆมันจะมีการทุเลาเบาบางลงไป เพราะว่ามีการหยุดเติมเชื้อไฟหรือว่าเชื้อของการทะเลาะเบาะแว้งเพิ่มเติมเข้าไปใหม่นะเอาละ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาววาสนากันนะ พระราหูนั้นยังคงอยู่ในเรือนศาสตร์ชาตินะครับก็เป็นเทวีโชคก็ต้องบอกว่ามีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายการเดินทางการติดต่อในเรื่องของโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆกับเราแวดวงสังคม ที่คนรู้จักนั่นแหละรวมไปถึงแวดวงสังคมใหม่ๆผู้คนใหม่ๆก็ด้วย นะครับแล้วก็จะยังมีความคล่องตัวมีความสำเร็จสักเซสเป็นอย่างดี รวมไปถึงนะครับพระอังคารที่ยกย้ายออกไปในวันที่ 9 สิงหาคมก็จะทำให้เรื่องราวที่มันน่าหงุดหงิดใจปวดหัวใจ ในช่วงที่ผ่านๆมาก็จะเริ่มสงบทุเราเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับ พระอังคารนั้นมาจากเรือนการงานแล้วก็เรือนศาสตร์ช้าสังคม เมื่อการงานไปเป็นพันธุนะครับ หรือว่าศาสตร์ช้าไปเป็นพันธุ ความสำเร็จจะเกิดขึ้น อะไรสำเร็จล่ะ อะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมาที่ชาวกุมนั้น ต่างก็ใช้ความพยายามใช้ความมุ่งมั่นผลักดัน แล้วก็มีความคาดหวังให้เกิดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน เรื่องของความสัมพันธ์ หรือโครงการโปรเจกต์ใดก็ตามที่มีการยื่นเรื่องขออนุมัติเอาไว้ ตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของการของงานล้วนแล้วแต่จะมีความ success เกิดขึ้น มีความสำเร็จเกิดขึ้นตามมานะครับ หรือจากเรื่องยากๆก็จะกลับกลายเป็นเรื่องง่าย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเราญาติคนในบ้านโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้หญิงนะ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าผลักดัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ ไม่อยู่ทับหน้าก็อยู่ทับหลังคอยสนับสนุนให้เป็นอย่างดี เอาเป็นว่าอะไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาที่มีการผลักดัน มีความคาดหวัง ในเดือนนี้มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะ ถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นหรือว่าผลที่ได้นั้น มันอาจจะไม่ได้ถึงเท่าที่คาดหวังคาดคิดเอาไว้ก็ตาม แต่เพราะว่าดาวพระอังคารนั้น ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นราชาโชค แต่ว่าท่านก็เป็นประด้วยนะครับ คือมันยังมีอีกหลายๆอย่างหลายๆมุมที่มันยังคงต้องรอจังหวะรอเวลาในการปรับตัวในการจัดให้เข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นกว่านี้อยู่ครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะ หลายคนมีโครงการใหม่นะ เกี่ยวกับอสังหาที่อยู่ที่พักที่อาศัยบ้านช่องห้องหอนะครับ งบค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะเยอะ ก็อาจจะต้องค่อยๆทำไปทีละส่วนนะครับ หรือว่าชาวกุมบางท่านเนี่ย ก็อาจจะมีการลงทุนขยับขยายในเรื่องของโครงสร้างทางการค้าทางธุรกิจนะครับ ก็อาจจะมีการลงทุนไปกับเรื่องของโครงสร้างซะส่วนใหญ่นะครับ เอาละถึงแม้ว่าจะบอกว่า พวกคุณมาถูกทางแล้วล่ะ แต่ว่า โรคที่เราอยู่นะครับ มันไม่ใช่โรคเวทมนต์ที่จะเสกอะไรหรือว่า เนรมิตอะไรขึ้นมาได้ง่ายๆ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องอดทนค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอนทีละส่วน แล้วความสำเร็จมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาเองครับ ดาวพฤหัสยังคงนำหน้าลัคนาเป็นศูนยพาหะนะครับ ความคิดดีปัญญาดีไม่ว่าจะอ่านเขียนเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะครับ เส้นทางใหม่ๆ ศึกษาช่องทางใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆนะเพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้กับตัวเองในวันข้างหน้าสำเร็จครับ มีความคล่องตัว แต่ว่าก็อาจจะเป็น ในลักษณะของการค่อยๆเรียนค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆศึกษาไปนะครับ อีกทั้งดาวพฤหัส ท่านก็มาจากเรือนโชคลาภแล้วก็เรือนการเงินด้วย เมื่อโชคลาภมานำหน้าลัคนาจุดเกิดเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่นะครับ หรือว่าคุณกำลังไปนั้น มันจะเต็มไปด้วยโอกาส ดาวการเงินเองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่หน้าลัคนา เรื่องของเงินก็ยังคงหาได้ง่ายหาได้คล่องอยู่นะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่โอกาสมองไปทางไหนก็เห็นแต่ลู่ทาง ที่มันจะนำมาสู่ในเรื่องของรายได้แล้วก็ผลประโยชน์เข้าหาตัวของคุณเองเป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่ารายจ่ายก็อาจจะยังคงมีอยู่ แต่เมื่อดาวการเงินมีความเข้มแข็งผมก็เชื่อว่านะ จะหยิบจะจับอะไรหรือว่าใช้จ่ายใดๆ ก็ไม่น่าจะเกิดการติดขัดใดๆ ถึงแม้ว่าบางท่าน รายจ่ายก็อาจจะยังคงมีเยอะอยู่ แต่ผมก็เชื่ออีกว่านะครับ งานยังคงดีอยู่ ถ้าตัวคุณไม่เลือกที่รักแล้วก็มักที่ชัง ผมก็เชื่ออีกว่ารายรับที่หาเข้ามาได้นั้น ก็น่าจะครอบคลุมกับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือใครที่กำลังติดต่อทางธุรกรรม ในเรื่องของการเงินการทองอยู่เดือนนี้ก็น่าจะมีข่าวดีๆนะครับ การดำเนินเรื่องก็น่าจะมีความคืบหน้าไปได้ไกลมากพอสมควร แต่ว่าดาวการเงินมีการพักองศานะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรหรอก เพราะเป็นการพักองศาอยู่ในเรือนเกษตรก็คืออยู่ในบ้านของตัวเอง และก็ยังคงมีการขยับเข้าหาตัวอีก สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟังก็คือ เงินบางก้อนหรือว่ารายรับบางช่องทางที่คุณกำลังหวังเอาไว้ หรือว่า คิดว่ามันจะเข้ามานะครับ อาจจะได้อยู่ แต่ว่าก็อาจจะเกิดความล่าช้าบางประการที่ทำให้เกิดการเลื่อนล่าช้าออกไปนะครับ ดังนั้น ถึงผมจะบอกว่านะการเงินนั้นจะไม่มีติดขัด นั่นก็คือการใช้จ่ายในรูปแบบปกติ แต่หากมีการลงทุนหรือว่าเกิดรายจ่ายใหญ่ๆ นอกเหนือจากรายจ่ายปกติ ก็ต้องวางแผนเผื่อเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะการหมุนเงินในวงเงินที่ใหญ่จนเกินตัวนะ หรือมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอสังหาที่พักโครงสร้างของการลงทุนอะไรใหญ่ๆ ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง อาจจะเกิดการชะงักติดขัดได้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะ แต่พอข้ามเข้าไปช่วงครึ่งเดือนหลัง ภาระทางการเงินการทองจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ก็จะมีแหล่งเงินสำรองเข้ามา มีที่พึ่งนะครับ มีตัวช่วยเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองนะ พระเสาร์นะครับ ดาววินาศยังคงมีความเป็นเกษตราธิบดีบีบหลังลัคนาบวกกับ ดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีบีบหน้า ถึงแม้ผมจะบอกว่าปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายลงในช่วงเดือนสิงหาคม แต่กระนั้นความคิดความวิตกกังวลจะยังคงเหลืออยู่นะครับ เอาละไอ้พวกความคิดความกังวลมันก็ห้ามกันยากเนาะแต่ก็ขอให้รู้เอาไว้ว่าหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดความวิตกขึ้นมานั้น มันก็เป็นความคิดความกังวลของตัวเองเกิดขึ้นมาเองนะครับ บางอย่างเหตุมันเกิดขึ้นมาก็จริง แต่จู่ๆมันจะสงบจบสิ้นลงไปเองลองเอาไปสังเกตดูนะครับ ไอเราก็กังวลแทบตายสุดท้าย ก็จะมีคนเข้ามาช่วยในนาทีสุดท้ายนะ พระเกตโคจรเข้าวินาศอยู่ร่วมกันกับพระเสาร์นะครับ อย่าเป็นโรคประสาทไปเสียก่อนก็แล้วกันนะชาวกุมนะทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องของคู่ครองเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคุณแม่หรือว่าญาติฝ่ายหญิงนะครับก็อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้เจ้าชะตานั้นมีความกังวลในเรื่องเหล่านี้หรือว่าบางจุดอยู่นะครับ เอาละดาวการเงินมีความเข้มแข็งไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าพระพุธมีการขยับเข้าไปเป็นมรณะในช่วงปลายเดือนนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการตกปากรับคำในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง คู่กรณีหรือว่าฝั่งของตัวเราเองก็ตามนะครับถ้าทำไม่ได้ที่ตกปากรับคำขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเสียชื่อเอาหรือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ถึงแม้จะตกอยู่ในเรือนมรณะก็จริงแต่ก็เป็นเรือนเกษตรด้วยนะครับอะไรที่มันรั้งเอาไว้ไม่ไหวก็พยายามอย่าไปยื้อนะครับถ้ามันไม่มีความเสียหายหรือว่าผลกระทบมากซะจนเกินไปการจบจากที่เก่าแล้วไปเริ่มในที่ใหม่นะครับน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวนะถ้ามันไม่รันทดจนบัดซบซะจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ อดทนกันไปก่อนนะครับคนเราเนี่ยกว่าจะได้มาเจอกันเนาะกว่าจะได้สานสัมพันธ์กันแล้วมาอยู่ด้วยกันจนเป็นครอบเป็นครัวนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับยิ่งถ้ามีลูกมีทายาทขึ้นมาแล้วนะสายสัมพันธ์สายใยแห่งกรรมเนี่ยมันยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีก ให้เอาอนาคตเป็นที่ตั้งนะครับให้เอาเด็กเป็นที่ตั้งอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นตัวยึดเป็นหลักนะครับไม่ดีนะครับฝากเอาไว้ในจุดนี้ด้วยนะ เอาพอพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วเราก็มาต่อกันที่เรื่องความรักกันเลยนะครับ ชาวกุมนั้นมีพระอาทิตย์นะเป็นดาวคู่ครองเป็นดาวความรักเป็นดาวปัตตนินะครับ ช่วงที่ผ่านมานะจนถึงประมาณวันที่17สิงหาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวคู่ครองนั้นอยู่ในเรือนอรินะครับดังนั้นความจุกจิกความติดขัดจะยังคงมีมาจนถึงประมาณกลางๆเดือนนะครับคือประมาณวันที่17สิงหาคม แต่พอตั้งแต่ประมาณวันที่18เป็นต้นไปนะดาวปัตตานีท่านก็จะโคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองเกณฑ์ทางความรักจึงจะเริ่มดีนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่18สิงหาคมเป็นต้นไปนะนั่นก็จะหมายความว่าครึ่งเดือนหลังนั้นความรักความสัมพันธ์จะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับคนโสดนั้นจะเจอคู่นะจะมีคนเข้ามาขออุปถัมภ์ ขอดูแลขอ take care เป็นแบบพิเศษพิเศษนะครับคู่ไหนที่กำลังเริ่มที่จะคบหากันอยู่นะความสัมพันธ์มันจะเริ่มมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับยิ่งเลยสักประมาณกลางๆเดือนกันยายนไปแล้วนะโอ้ยฮิวกันเลยนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนคนที่มีคู่ครองเองก็เด่นไม่น้อยหน้าคนโสดเช่นกันถึงแม้ว่าอาจจะยังคงอึมครึมอยู่บ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ว่า แนวโน้มรวมๆแล้วเนี่ยก็ดีกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเยอะพอสมควร ยิ่งเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาเข้ามาแล้วนะครับ คู่ครองจะมีความเข้มแข็งมีกำลังคู่ครองจะให้ความช่วยเหลือ จะยื่นมือเข้ามาเป็นที่พึ่งพาให้ได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ เอาละสิ่งที่อยากจะบอกต่อมาก็คือพยายามใส่ใจคำพูดของตัวเองให้มากๆนะครับ โดยเฉพาะประมาณวันที่ 28 สิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนะ ถ้าพูดดีก็จะมีแต่ได้ แต่ถ้าพูดร้ายก็จะมีแต่เสียหายนะ บอกเอาไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญหรือว่าการต่อรองดีลงานอะไรก็ตาม ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนเดือนถัดไปเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าพระพุธดาวแห่งการสื่อสารดาวแห่งความคิดนั้น มีการพักองศานะครับ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ ชาวกุมนะ ในช่วงนี้ประมาณปลายปลายสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ก็อาจจะ ได้เข้าไปโฟกัสในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของความรักเป็นพิเศษนั่นแหละ ใครที่ผิดใจกันอยู่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ต้องได้ตามง้อตามงอนหรือว่าตามเคลียร์ใจกันนะ แต่ถ้าใครที่ มี2คน3คนก็อาจจะสลับไปสลับมามึนๆหัวอยู่นิดหนึ่ง นู่นแหละครับเข้าประมาณตุลาคมถึงจะพ้นในเรื่องของความวุ่นวายเหล่านี้นะครับ แต่การงานการเงินยังดีอยู่นะ ไม่ต้องห่วงหรอกขอแค่ อย่าไปใช้วงเงินสูงซะจนเกินตัวก็พอนะครับ เอาให้ที่ เราควบคุมได้ก็พอ ก็ขอไปให้เป็นเดือนที่การงานนั้นมีความสำเร็จนะครับ การเงินมีความมั่งคั่ง ความรักจงนำพาให้ได้ผ่านพบประสบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนะครับ สวัสดีครับ